ได้แล้วเว้ย
ไอ้กดผิด
มาแล้ว
โหพี่เบย์ผมรักพี่เนี่ยพี่เบย์ กลัวพี่เบย์หนาวเนี่ยพี่เบย์รู้ป่ะเนี่ย ตายแล้ว
กลัวหนาวอะไรนะจุดไฟให้เลย
ผมกลัวพี่เบย์หนาวใช่ครับกลัวพี่เบย์หนาว
เออ
นี่ท่านผู้นำต้องมีไฟล้อมรอบฮะเท่ๆ
อยู่ในปาร์ตี้เขาจ้างกับไฟ
ก็ดัง the fire ท่านผู้นำ
มาแล้ว
ท่านผู้นำไม่ตายครับ
ชุดปฏิวัติกลางเมืองไอ้เฟส มาแล้ว
อยู่ในปาร์ตี้ดัง the fire นี่ผู้นำผมกลัวท่านผู้นำหนาว
อ้าว ไอ้ล่วงเออ
อะไรวะ ท่านผู้นำหนาวโอ้อยู่ในปาร์ตี้เขาจ้างกับไฟ เกลียดสีนี้ว่ะ
อ้าว
เกลียดรถสีมึงไอ้เฟส
เท่ตายพี่หมอขึ้นมาดิ
เกลียดรถมึง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วขึ้นมาเร็ว ไปหาท่านผู้นำดีกว่าไปเร็วมาเร็วหาท่านผู้นำแป๊บ
ว้ายตำรวจไล่ หนีก่อน ไป
ท่านผู้นำอยู่ไหนถึงจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวไม่กูติดดาววะเฮ้ย
อ้าวอยู่นี่นี่
ไม่กูติดดาวเกิดมากูก็ติดดาวเฉยไอ้แป๊ดมึงทำบ้าอะไร
ทำไม
ลงมาพร้อมกันด้วยนะ
ไอ้แป๊ดมึงทำบ้าอะไร กูติดดาวแล้ว
ผมกลัวพี่เบหนาว เออพี่เบหายไปไหนวะ
เออพี่เบหนาวไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยตำรวจตามกูมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปแล้วหนีก่อน
เออ
เฟซชวนพี่เข้าห้องได้ไหมเนี่ยหรือว่าไงเนี่ย
ยังไม่ได้เชิญผมยังไม่มีเพื่อนของพี่แจ็คเลยฮะขอชื่อหน่อย
พี่ add เพื่อนไปแล้วนะ
มาแล้ว
ไอ้เพื่อนเหรอฮะโอเคไปนึงฮะเดี๋ยวผมไปรับ
add เพื่อน ครับป่ะดู
เฮ้ย
ผมกลัวพี่เบ
ฮอไล่เลยอ่ะสองดาวนี่ฮอไล่
พี่เบ้
ไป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 
พี่เบ้
เข้าไฮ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 อะไรกันเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเชิญเข้า session ก่อนดิพนูม
เออเข้าไฮ
ทำอะไรกันเนี่ย
ผมทำไม่มีใครทำอะไรไม่มีพี่
หนีตำรวจ หนีตำรวจ
ทำอะไรวะ